โครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้และภาวะโภชนาการของนักเรียนโรงเรียนบ้านโป่ง โครงการที่ส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ และภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนบ้านโป่ง ตำบลวังตะเคียน อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนบริโภคผักและผลไม้ในมื้อกลางวันเพิ่มขึ้น และแก้ปัญหาภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียน โดยโรงเรียนและชุมชนร่วมมือกันจัดการเรื่องภาวะโภชนาการของนักเรียน และช่วยส่งเสริมให้แม่ครัวปรุงอาหารกลางวันตามหลักโภชนาการ ซึ่งมีการทำงานดังนี้ 1. จัดตั้งคณะทำงานไม่เกิน 20 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่ง นางสาวอุษา บุญชู แกนนำครูจำนวน 5 คน ผู้รับผิดชอบโครงการ ว่าที่ร้อยตรีทวีศักดิ์ งามสว่าง ผู้ร่วมทำโครงการคนที่ 1 นางสาวสุธี บัวภู ผู้ร่วมทำโครงการคนที่ 2 นายพิรุณ ผลาเกต ผู้ร่วมทำโครงการคนที่ 3 นางสาววันทิวา ชาตรี ผู้ร่วมทำโครงการคนที่ 4 นางเดือนเพ็ญ บุญราช แกนนำนักเรียน 9 คน 1. แกนนำระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เด็กหญิง ยาย่า ปง 2. แกนนำนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เด็กหญิง วริษฐา แสนโคก 3. แกนนำนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กหญิงพิมพิมล ธนูศิลป์ แกนนำนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 4. เด็กหญิงสหฤทัย กงไกรราช 5. เด็กชายสุวัฒนา สบาย แกนนำระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 6. เด็กชายสราวุธ รัตนมูล 7. เด็กชายศรเพชร ชำนาญภัย แกนนำนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 8. เด็กหญิงรจนา อำนวยพร 9. เด็กหญิงทับทิม บุญธรรม แกนนำผู้ปกครองจำนวน 1 คน นางรัชนี บุญญากร แม่ครัวจำนวน 1 คน นางสาวสุปราณี สิทธิบุตร ตัวแทนร้านค้าในโรงเรียนจำนวน 1 คน นางสาวจิรนันท์ สุทธินนท์ แกนนำชุมชนจำนวน 1 คน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 นายวิชิต ทิพย์แปร่ม ตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 1 คน นายประพันธ์ นิยมวงศ์ รวมตัวกันเพื่อวางแผนการดำเนินงาน คณะทำงานสำรวจข้อมูลภาวะโภชนาการของนักเรียน ข้อมูลสถานการณ์และสุขภาพ ภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนบ้านโป่ง ก่อนเริ่มดำเนินงานมีรายละเอียดดังนี้ นักเรียนทั้งหมดในโรงเรียน 311 คน นักเรียนที่มีน้ำหนักส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ผอม 61 คน คิดเป็นร้อยละ 19.81 นักเรียนที่มีน้ำหนักส่วนสูงเกินเกณฑ์ อ้วน 40 คน คิดเป็นร้อยละ 12.7 นักเรียนที่มีส่วนสูงต่ออายุต่ำกว่าเกณฑ์ เตี้ย 20 คน คิดเป็นร้อยละ 6.39 และการจัดทำแผนการดำเนินงาน กำหนดนโยบายและมาตรการในการควบคุมป้องกัน แก้ปัญหาภาวะโภชนาการ การจัดอาหารและภาวะโภชนาการของนักเรียนโรงเรียนบ้านโป่ง ประจำปีการศึกษา 2564 ประกาศ ณ วันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 พร้อมทั้งออกแนวทางปฏิบัติตามนโยบายและมาตรการด้วย ซึ่งได้แก่ การบูรณาการความรู้ในการจัดการเรียนการสอน เรื่องบริโภคผักและผลไม้ การมีโภชนาการสมวัย กิจกรรมทางกายและการออกกำลังกาย การจัดการร้านค้าในโรงเรียนและนอกโรงเรียน กำหนดรายการเมนูอาหารกลางวันตามหลักโภชนาการ 2. การอบรมให้ความรู้แกนนำนักเรียน แม่ครัวและนักเรียนที่มีปัญหาภาวะโภชนาการ เรื่อง ภาวะโภชนาการสมวัย การส่งเสริมการบริโภคผักและผลไม้ กิจกรรมทางกายและการออกกำลังกายในโรงเรียน 3. กิจกรรมที่ส่งเสริมภาวะโภชนาการนักเรียน ดังนี้ ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนตามมาตรการที่กำหนดไว้ แกนนำนักเรียนจัดทำโครงการเพื่อเรียนรู้ขับเคลื่อนการส่งเสริมการกินผักและผลไม้ การมีภาวะโภชนาการสมวัย การดูแลสุขภาพของนักเรียน เรื่องกินผักกันเถอะ มีรูปแบบกิจกรรม 3 รูปแบบ ได้แก่ 1. ให้ความรู้ผ่านเสียง
ตาม
สายของโรงเรียน 2. จัดนิทรรศการความรู้เรื่องโภชนาการ 3. กิจกรรมฐานเรียนรู้ผักผลไม้ คณะทำงานจัดกิจกรรมให้นักเรียนที่มีปัญหาภาวะโภชนาการ มีการขับเคลื่อนกิจกรรมกับนักเรียนที่มีปัญหาภาวะโภชนาการอย่างต่อเนื่อง จำนวน 2 กิจกรรม ได้แก่ 1. ออกกำลังกายเต้นประกอบเพลง 2. ปลูกง่ายกินดี มีการจัดการร้านค้า มีการจัดการร้านอาหารทั้งในโรงเรียนและนอกรั้วโรงเรียน ให้จำหน่ายอาหารที่มีคุณภาพทางโภชนาการ มีการจัดรายการอาหารกลางวันตามหลักโภชนาการ รสหวาน มัน เค็ม และให้แม่ครัวปรุงอาหารตามหลักที่กำหนดไว้ 4. คณะทำงานติดตามการปรับปรุงอาหารของแม่ครัว และการบริโภคผักของนักเรียนในมื้อกลางวัน ติดตามภาวะโภชนาการของนักเรียนที่มีปัญหาภาวะโภชนาการ ติดตามการจำหน่ายอาหารร้านค้าทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน